สวัสดีครับ ผมเด็กชายวุฒิภัทร พฤกจันทร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามโรงเรียนเซนต์เทเรซา ทำสืบเสาะอิสระเรื่องปลาช่อนในท้องนาครับ ที่มาและความสำคัญวันหยุดผมเดินผ่านทุ่งนากับพ่อ ผมเห็นปลาช่อนโผล่หัวขึ้นมาหายใจ ตรงน้ำตื้นใกล้คันนา ผมเลยสงสัยจึงตั้งคำถามว่าทำไมปลาช่อนถึงอยู่ได้ในน้ำตื้น ปลาช่อนกินอะไรเป็นอาหารและออกหากินเวลาไหน ถ้าไม่มีปลาช่อนอยู่ในนาจะเกิดอะไรขึ้น ความสำคัญที่ผมคิดไว้คือ ถ้าผมรู้สาเหตุที่ปลาช่อนอยู่รอดในน้ำตื้นและหน้าที่ของมันในท้องนา ผมจะเข้าใจสิ่งมีชีวิตหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกัน ปลาช่อนช่วยควบคุมจำนวนสัตว์เล็ก ทำให้แหล่งน้ำในท้องนามีความสมดุล วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่ออธิบายวิธีอยู่รอดของปลาช่อนในนาน้ำตื้น สอง เพื่อรู้พฤติกรรมการกินและเวลาออกหากินของปลาช่อน สาม เพื่อเข้าใจ บทบาทของปลาช่อนและ ระบบนิเวศในท้องนา สมมติฐาน ผมคิดว่าปลาช่อนอยู่ในน้ำตื้นได้เพราะสามารถขึ้นมาหายใจ ที่ผิวน้ำได้ ผมคิดว่า ปลาช่อนกินสัตว์ตัวเล็กๆ เช่น ลูกปลา ลูกกบ และแมลงน้ำ ปลาช่อนออกหากินช่วงเช้าถึงเย็น ปลาช่อนช่วยคุมจำนวนสัตว์เล็กในท้องนา ทำให้แหล่งน้ำในท้องนาเกิดความสมดุล วิธีการดำเนินการของผม ผมทำการสำรวจครับ สถานที่ลำคลองและคะนาหลังบ้าน กำหนดจุด สอง จุด จุด A คือน้ำตื้นใกล้คะนา จุด B คือน้ำลึกกว่านิดหน่อย ช่วงเวลาที่ออกสำรวจเวลาเช้า เจ็ดโมงถึง แปดโมง และเย็นบ่ายสามครึ่งถึงสี่โมงครึ่ง อันนี้เป็นร่องคะนาน้ำตื้น บางทีก็มีปลาช่อนโผล่ขึ้นมา นี่ไงน้ำตื้นด้วยและน้ำขุ่น บางวันก็มีปลาช่อน แต่วันนี้ไม่มี วิธีเก็บข้อมูลที่แต่ละจุด นับจำนวนครั้งที่ปลาช่อนขึ้นมาหายใจบนผิวน้ำ ห้าถึงสิบ นาที ทำสามรอบ ต่อช่วงเวลาพร้อมบันทึกผล วิธีดำเนินการของผมอีกหนึ่งวิธี คือจากการสอบถามชาวบ้าน ชาวบ้านบอกว่าเห็นปลาช่อนบ่อยช่วงเช้าถึงเย็น เวลาน้ำตื้น ปลาช่อน อยู่ชิดคันนาหลบ ตามหญ้าและขึ้นมาหายใจ ชาวบ้านใช้ปลาช่อนทำอาหาร บางบ้านนำปลาช่อนไปขายได้รายได้ได้ปลาอะไรครับ
ปลาช่อน ทั้งตัวเลยไหมเนี่ย
ปกติได้ช่วงเช้าหรือช่วงเย็น
ช่วงเย็นเนี่ยตัวผู้เวลานี้แหละห้าหกโมงเย็นเนี่ย
การดำเนินการของผมข้อสุดท้ายคือการค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมจาก Google ผมได้ข้อมูลมาว่าปลาช่อนเป็นปลาน้ำจืดที่อยู่อาศัยในน้ำจืดและน้ำนิ่ง เช่นนาคลองบึง ชอบอยู่ใกล้พืชน้ำ มีเหงือกที่ไม่เหมือนปลาทั่วไป ทำให้หายใจได้ทั้งในน้ำและอากาศจากผิวน้ำ สรุปผลจากการสังเกตพบว่าปลาช่อนจะขึ้นมาที่ผิวน้ำเพื่อรับออกซิเจนจากอากาศเป็นระยะระยะ โดยจะเฉลี่ยโผล่ขึ้นมาประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ในทุกๆ ห้าถึงสิบ นาที ในน้ำตื้นปลาช่อนจะโผล่ขึ้นมาบ่อยกว่าน้ำลึก เพราะหายใจสะดวกกว่าและตอนเช้าปลาช่อนจะโผล่ขึ้นมา บ่อยกว่า ตอนเย็นและถ้า ตอนเย็นๆมีแมลงหรือสิ่งมีชีวิตเล็กๆอยู่ใกล้ผิวน้ำปลาช่อนก็จะโผล่ขึ้นมาถี่ขึ้นเพื่อหาอาหาร ถ้าน้ำลึกหรือเงียบสงบมากบางครั้ง ไม่เห็นโผล่ขึ้นมาเลย โดยรวมแล้วปลาช่อนมีพฤติกรรมโผล่ขึ้นมาหายใจที่ผิวน้ำเป็นช่วงๆเพื่อ ปรับตัวให้อยู่รอดในสภาพแวดล้อมและบางครั้ง ขึ้นมาหาอาหารที่อยู่เหนือผิวน้ำด้วย อธิบายผลจากที่ผมได้ทำสืบเสาะอิสระเรื่องปลาช่อนในท้องนา ผมได้รู้แล้วว่าปลาช่อนอยู่ในน้ำตื้นได้ เพราะมีเหงือกพิเศษที่ช่วยให้โผล่ขึ้นมาหายใจที่ผิวน้ำได้ ผมเห็นว่าปลาช่อนกินสัตว์ เล็กๆ เช่น แมลง ลูกปลา และมักหากินตอนเช้าและเย็น นอกจากนี้ปลาช่อนยังมีบทบาทสำคัญในท้องนา เพราะ ช่วยควบคุมจำนวนสัตว์เล็กๆไม่ให้มากเกินไป ทำให้ธรรมชาติสมดุล ต่อไปนี้ผมรู้แล้วว่าปลาช่อนปรับตัวเก่งและ มีประโยชน์ต่อชุมชน ต่อไปนี้ผมจะดูแลแหล่งน้ำให้สะอาดและ รักษาสิ่งแวดล้อมเพื่อ ให้ปลาช่อนและสัตว์อื่นๆอยู่ได้ต่อไปครับ